สำหรับใครที่ไม่กล้ายิงประตู หรือพอจะยิงแล้วกลัวว่ามันจะไม่เข้า ภาพหลอนในอดีตกลับมานะครับว่าโหครั้งก่อนเราเคยยิงไม่เข้าอ่ะ ครั้งนี้จะเข้าไหมวะอย่างเงี้ย ยิ่งเล่นนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งฝึกยิ่งไม่มั่นใจ ปกติแบบยิ่งฝึกยิ่งเล่นมันต้องเก่งขึ้นถูกไหมยิ่งมั่นใจขึ้นแต่ทีนี้ยิ่งเล่นยิ่งไม่มั่นใจนะครับ สาเหตุนี้มันมาจากอะไร สาเหตุเนี้ยมันมาจากภาพในหัวนะครับ ของเรา มีแต่ภาพเหตุการณ์ที่เรา ไม่น่าจดจำซ้ำๆมีแต่เหตุการณ์ที่เรายิงไม่เข้าอ่ะ มันถูกฉายซ้ำมันวนซ้ำโดยที่เราแบบ เราไม่ได้อยากจะเห็นน่ะ แต่มันก็เห็นน่ะ เชื่อไหมว่าแบบตอนที่เรายิงประตูหรือเล่นบอล มันจะมีไอ้ภาพเหตุการณ์เนี้ยวนกลับมา แบบฟึบ อัตโนมัติใครเปิดหนังเรื่องนี้ก็ไม่รู้ไม่อยากจะดูก็ต้องดูอ่ะ แล้วปิดตาต่อให้หลับตาก็ยังเห็นอยู่ดีอ่ะ และนอกจากจะเห็นแล้ว แถมยังรู้สึกแบบนั้นด้วย ทั้งที่แบบมันเกิดอาจจะเกิดมานานแล้วก็ได้อ่ะ เกิดมาเป็นปียังจำได้ก็มีอ่ะ หรือบางคนใกล้เคียงอยู่ก็เกิดขึ้นเมื่อวาน ภาพนั้นมันเวียนอยู่ในหัวมันหลอนอยู่ในหัวมันแบบ มันทำให้เราหมดพลังที่จะ ยิงประตู มันทำให้เรารู้สึกว่า เราคงทำไม่ได้ ก็นำมาสู่ว่า เราไม่มั่นใจยิงประตู เราไม่กล้ายิงประตูตรงนี้นะครับ นี่คือสาเหตุแรกที่ทำให้เราไม่มั่นใจ คือภาพในหัว มันยังหลอนอยู่ในหัวอยู่ เราไปนึกเหตุการณ์นั้น ทั้งที่จริงแล้วนะครับ ทั้งที่จริงแล้ว ถ้าผมบอกข้อนี้ไปเชื่อไหม ทุกคนจะตื่นแล้วก็แบบภาพในหลอนหัวทุกคนจะเริ่มจางหาย รู้ไหมครับมันคืออะไร มันคือภาพเหตุการณ์ หรือเหตุการณ์ที่ในอดีตอะที่เรายิงเข้าประตู มันจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งครั้งเชื่อป่ะ ในชีวิตการเล่นบอลของเราอะ ที่เรายิงเข้าประตู ไม่จำเป็นต้องแบบทีมใหญ่เอาแค่แบบโกหนู เล่นกับเพื่อนอะไรก็ได้อะ ขอแค่เหตุการณ์นั้นน่ะ เราจำมันได้แล้วก็นึกภาพนั้นน่ะ บ่อยๆ แค่เรายิงเข้าอ่ะ ช่วงนั้นมันโคตรมีความสุขเลยถูกป่ะ มันรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองรู้สึกว่าแบบ นี่แหละ สิ่งที่ฉันรัก นี่แหละ การเล่นการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันเยี่ยมจริงๆ ทีมชาติอยู่ไม่ไกลแน่อะไรอย่างเงี้ย บวกกับอะไร มีคนปรบมือเพื่อนส่งเสียงเชียร์เอ้ยเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ย หรือสาวๆข้างสนามกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือนึกออกป่ะ ผมเชื่อว่าต้องมีเหตุการณ์แนวๆนั้นที่เกิดขึ้นกับเรา <laughs> โอเคไหมนั่นนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะกำลังยิ้มอยู่แหละ ถูกไหม เห็นป่ะ แค่นึกก็ยิ้มแล้ว แค่นึกก็แบบมีความสุขแล้วอะ แล้วภาพหลอนนั้นหายไปไหน เฮ้ภาพหลอนนั้นนั้นหายไปไหน ทั้งที่แบบเหตุการณ์เดียวกันนะครับ เหตุการณ์สถานการณ์ที่เราต้องยิงประตู มีคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยด้วย แต่ความต่างมันอยู่ที่ว่า เรายิงเข้ากับไม่เข้าถูกไหม ในเหตุการณ์นั้นอ่ะเรายิงเข้าแล้วเราจดจำอย่างดีว่า เราเนี่ยเจ๋งจริงๆแต่ครั้งนี้เรายิงไม่เข้า ปัจจุบันเนี่ยเรายิงไม่เข้าพร้อมกับยิงไม่เข้าบ่อยๆแล้วก็แบบ เราก็ไป คิดเอาเองอะว่าแบบเราเราฟอร์มตกเราเล่นไม่ดีทั้งที่จริงเราเล่นดีอยู่แล้วเราเล่นเก่งแล้วอย่างน้อยก็เก่งกว่าตอนที่แบบ ยังไม่ได้เตะบอลหรือเก่งกว่าเพื่อนที่ไม่ได้ฝึกบอลถูกไหม อะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราไม่เก่งหรือว่าไม่มั่นใจในการยิง เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเปลี่ยนไปคู่ต่อสู้เก่งขึ้นอย่างเงี้ยเอาง่ายๆนะไอตอนที่เรายิงเข้าอ่ะ เราอาจจะเล่นกับเพื่อนเล่นกับแบบคนไม่เก่งใช่ไหม หรือว่าพอกันพอไปเจอนักบอลอาชีพเป็นไงหรือไปเจอคนที่แบบฝึกมาพอๆกับเราเป็นไง เอาละ ปกติเคยแบบล็อกหลบนิดหน่อยผ่านเลยปรากฏว่าล็อกล็อกหลบนิดหน่อยอ้าวเฮ้ย อยู่คู่ต่อสู้ไม่ไปไหนแถมมาเบียดเราอีกจิ้มบอลออกจากเท้าเราได้ซะงั้น หรือว่าตอนที่เราฝึกยิงประตูนะครับ หรือยิงประตูกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแค่เอาบอลมาตั้งแล้วก็ยิงให้เข้าประตูพร้อมกับเพื่อนที่ เล่นเป็นประตูที่แบบอาจจะไม่เก่งบอลอาจจะไม่ใช่ผู้รักษาประตูมืออาชีพอย่างเงี้ยมันก็ยิงเข้าได้ง่ายแล้วก็รู้สึกว่าโอ้นี่แหละความเก่งของฉันแต่พอมาเจอผู้รักษาประตูเก่งเจอแบบ คู่ต่อสู้ที่ไม่ใช่แค่คนเดียวอ่ะ สามคนสี่คนอยู่ตรงหน้า นอกจากจะยิงไม่ถนัดแล้วยังมีคู่ต่อสู้มาเบียดมาวิ่งไล่ข้างหลังเราอีกเพื่อนเรียกอีก คนตะโกนข้างสนามอีกส่งเร็วนู่นนี่นั่น มันทำให้เราเรียกฟอร์มแบบนั้นกลับมาไม่ได้เพราะมันกดดันไอ้ที่เราบอกว่ากดดันหรือว่าไม่กล้ายิงไม่มั่นใจมันก็มาจากตรงนี้ด้วย อย่างแรกคือภาพหลอนก็คือแบบภาพในอดีตของเราอะ เรา เรายังนึกถึงมันอยู่อย่างที่สองคืออันนี้นะครับสิ่งแวดล้อมรอบตัว สถานการณ์นะครับเราไม่คุ้นเคยกับสถานการณ์แบบนี้ถูกไหมแบบ เอาง่ายๆนะคู่ต่อสู้มาอยู่ตรงหน้าสี่คนน่ะแล้วให้เราเลี้ยงหลบยิงประตูทำไงอ่ะ กล้าป่ะมั่นใจไหมอย่างเงี้ย แค่คิดก็แบบ ต้องต้องคิดสักหน่อยแล้วอะไรเงี้ย มันนำมาสู่คำว่าแบบฝึกและการฝึกของเราเราได้ฝึกแบบนั้นไหม เราได้ฝึกเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อย่างน้อยสี่คนแล้วยิงประตูไหม ไม่ต้องเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้เลี้ยงหลบกลวยก็ได้ ถ้าหลอกอะไรที่เราฝึกมาแล้วยิงประตูให้เข้าอ่ะ แบบแรงๆคมๆอ่ะ เชื่อไหมว่าแบบเอาง่ายๆนะผมให้ทุกคนเอากลวยมาตั้งสี่อันขวดน้ำอะไรก็ได้ ตั้งยังไงก็ได้ให้ไปเลี้ยงหลบ ทุกกลวยทุกอันน่ะ ท่าไหนอะไรก็ได้เลี้ยงให้หมดแล้วยิงประตูให้เข้าแบบแรงๆคมๆเลย เอาแบบมั่นใจว่าเข้าแน่ เข้าไหม เราคิดว่ายิงเข้าไหม นี่ผมยังไม่รู้พูดถึงความเร็วนะครับ ที่เราต้องทำเอาแบบช้าๆแบบเรื่อยๆแบบเออหนึ่งลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ แตะยิงแบบคมๆเลย แรงๆคมๆทำได้ไหม เราได้ฝึกไหม ถ้าไม่ได้ฝึกเรียบร้อยนะครับนั่นคือสาเหตุที่เราไม่มั่นใจไม่กล้ายิงเพราะว่าพอเจอเหตุการณ์จริงอ่ะ คู่ต่อสู้ไม่ได้ยิงเฉยๆให้เราให้เรายิงโอเคป่ะ เขาจะมาบีบมาไล่มาทำอะไรสักอย่างที่ที่ทำให้เราไม่ถนัดน่ะ ทำให้เรายิงยากที่สุดเนี่ย มันดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะว่าเออทำไมยังไม่เข้าเลยอุตส่าห์ฝึกมาดูฝึกอะไร ได้ฝึกไหมล่ะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้สี่คนแล้วยิงประตูให้เข้าอ่ะแบบแรงๆอ่ะ เราคงจะเคยฝึกเลี้ยงหลบกลวยอันนึงแล้วก็แบบแตะยิงถูกไหม เรา คือในหัวที่เราฝึกมีแค่นั้นน่ะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเกิดแบบเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้ว เราไม่กล้ายิงเราไม่ได้ฝึกมา ดังนั้นง่ายมากครับคือกลับไปฝึก ไปฝึกเลยเอาให้คล่องแล้วมันก็ย้อนกลับไปนะครับว่า คนเราส่วนใหญ่อะ อยากจะได้อะไรบางอย่างแต่ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากจะเหนื่อยเพื่อมันน่ะนึกออกไหม เหมือนเราอยากเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แต่เราก็ไม่อยากที่จะแบบเหนื่อยไปฝึกซ้อมอ่ะเชื่อไหมว่าพอ พอเรามีใครได้บอลปุ๊บเราก็จะแบบมาตั้งทีมมาเล่นกันเลยเย้ส่งบอลไปมาเล่นกันสนุกสนานกับเพื่อนหรือ กับอ่าบอลยาเทียมอะไรอย่างเงี้ย แต่น้อยคนนะครับที่จะแบบเอาบอลมามาฝึกเลี้ยงหลบยิงนู่นนี่นั่น แล้วทำให้คล่องขึ้น เร็วขึ้น ความแตกต่างระหว่าง นักบอลต่างชาติกับนักบอลไทยก็ต่างกันที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ของเรามาเล่นสนุกนู่นนี่นั่นหัวเราะแต่ต่างชาติเขาจริงจัง เขาก่อนที่เขาจะหัวเราะเขาเขาฝึกอย่างจริงจังก่อนนะครับมาและเลี้ยงหลบกวยนู่นนี่นั่นไม่ใช่เลี้ยงหลบอย่างเดียวต้องคล่องต้องเป๊ะ ต้องทำให้เร็ว ต้องแบบไม่มีจังหวะยึกยักอ่ะ แบบ บอล หลบได้ปุ๊บต้องมองก่อน แล้วก็ ดึงจังหวะนิดนึงแล้วยิงไม่มีนะครับเขา หลบปุ๊บแตะปุ๊บมองแวบหนึ่งแตะยิงเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เอาง่ายๆนะสมมติว่าให้เมสซี่นะครับเมสซี่แบบตัวจริงอะ มาเล่นอยู่ทีมเราแล้วก็ เจอคู่ต่อสู้ที่เราเคยเจอมาเจอคู่ต่อสู้หรือทีมที่เราแบบ คิดว่าแบบเก่งที่สุดแล้วอะที่เราเคยเจอให้ทายว่าเป็นไง เชื่อไหมว่าแบบ มันจะต้องมีเหตุการณ์ในแนวนี้ก็คือแบบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคนเอาไม่อยู่อะนึกออกไหมเมสซี่คนเดียวเอาอยู่เลยอะของเราทิ้งผู้รักษาประตูไว้คนเดียวพอที่เหลือเมสซี่จัดการเองอย่างเงี้ย เอ้ยทำไมมันขนาดนั้นนะแบบสิบเอ็ดคนเอาคนเดียวไม่อยู่อ่ะ แน่นอนนะครับ หลายคนบอก โอ้เขาระดับโลก เขาเป็นนักบอลระดับโลก เก่งมากๆ เลี้ยงหลบเก่ง ถามว่าเมสซี่เกิดมาเลี้ยงหลบเก่งหรือเปล่า ไม่ ที่เขาอยู่บาร์เซโลนาเขาทำอะไร เขานั่งกินพิซซ่า นั่งกินอะไรนะ มักกะโรนีหรือเปล่า <laughs> ไม่ เขาไม่ได้ทำอย่างนั้น เขาฝึกอย่างหนัก เขาถึงมีจุดนี้ได้ เขาไม่ได้ฝึกแค่ช่วงนั้นอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบเขาฝึกแค่แบบช่วงเด็กแล้วโตมาก็เก่งเลยโดยที่ไม่ต้องฝึก เขาฝึกต่อเนื่อง โตแล้วเขายังฝึกอยู่เลย เขายังต้องรักษาฟอร์มของเขาอยู่เลย เห็นอะไรไหม แล้วเราล่ะ เป็นเพราะว่าเขาฝึกหนักฝึกอย่างดีนะครับ พอมาเจอลงสนามจริงเขาบอกโอ้ยสบายแล้ว เขาไม่รู้สึกกดดันเลยนะครับ เขาเลือกแบบเลี้ยงหลบทีละตัวสบายๆแบบ ดึงจังหวะก็ได้ คุณเชื่อไหมว่าต่อให้โดนนำสามศูนย์เมสซี่ก็สามารถยิงคืนได้อะ <laughs> ยิงไกลเลี้ยงหลบยิงทั้งสนามหรืออะไรก็ตามอ่ะเขาทำได้อ่ะโดยที่แบบง่ายๆอ่ะเชื่อป่ะ แล้วเราอ่ะเราทำได้ไหมทำได้ ทุกคนเชื่อไหมว่า เราทุกคนทำได้ผมเชื่ออย่างนั้น แต่ปัจจัยมันไม่เอื้ออำนวยถูกไหมเราไม่ได้แบบอยู่บาร์เซโลนาแล้วถูกฝึกแบบ แบบเมสซี่อ่ะ รวมกับแบบเราไม่ได้ฝึกเลี้ยงหลบกลวยให้รวดเร็วนะครับนะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้อย่างน้อย สามคนแล้วยิงประตูแบบแรงๆคมๆอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยได้ฝึกอย่างนั้นหรือแบบไม่ได้ฝึกเลยถูกไหม ดังนั้นน่ะไม่ต้องแปลกใจที่เราจะไม่มั่นใจ หรือไม่กล้ายิงแล้วเห็นภาพหลอนว่า เคยยิงแล้วยิงไม่เข้า ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับสรุปเลยมีสองข้อ หนึ่งนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่เรายิงประตูเข้า นึกถึงซ้ำๆแล้วก็ใช้เวลาอย่างน้อยสิบห้านาทีนะครับแบบสิบห้านาทีเนี่ย โฟกัส ทำสมาธิไปที่ภาพเหตุการณ์เหล่านั้นว่าแบบไอ้ช่วงที่เรายิงเข้าประตูมีเหตุการณ์ไหนบ้างแล้วเรานึกภาพนั้นวนซ้ำๆหลายๆรอบนึกถึงความรู้สึกนึกถึงแบบเท้าที่ตวัดยิงแล้วก็แบบมีคนรอบข้างหรือตัวเรากำลังดีใจอะไรบางอย่าง ให้นึกถึงซ้ำๆให้สมองของเราได้เห็นภาพดีๆเหล่านั้น ในสถานการณ์ที่แบบต้องยิงประตู เวลาเจอเหตุการณ์จริงอ่ะ สมองก็ได้ได้ฉายภาพแบบนี้ออกมาโอเคไหมแบบเฮ้ยยิงเข้าแล้วดีใจนู่นนี่นั่นโอเคไหม ฟอร์มมันจะกลับมาโดยอัตโนมัติสิ่งแวดล้อมมันจะถูกเป็นอัตโนมัติอย่างกับว่าเราย้อนอดีตไปแก้ไขอะไรบางอย่าง ได้เลย ร่างกายเราอาจจะย้อนอดีตไม่ได้นะครับ แต่จิตใจของเรามันย้อนไม่ได้ มันย้อนไปดูเหตุการณ์เหล่านั้นได้ แต่เชื่อไหมว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนเหตุการณ์ในอดีตได้ด้วยจิตด้วยจิตของเราอะ เช่นเราเราเช่นเรายิงไม่เข้าอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นเรายิงเข้าประตูก็ได้ พยายามจินตนาการนั่นคือสาเหตุที่ฟุตบอล นั่นคือสาเหตุที่ฟุตบอลต้องใช้จินตนาการนะครับโอเคมันอาจจะไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นจริงหรือว่าแบบเกิดขึ้นจริงน้อยหรือว่าแบบอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่อย่างน้อยเรามีภาพดีๆแบบนั้นในหัว อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราเล่นบอลไปทำไม ถูกไหม เราเล่นบอลเพื่อเพื่ออะไร แบบอ๋อติดทีมชาติ นักบอลอาชีพนู่นนี่นั่น เพื่อแบบ อยากจะแบบ เพื่อทำเพื่อชาติอะไรเงี้ย สุดท้ายน่ะ เราต้องการทำให้ภาพในในหัวของเรา มันเป็นจริง ถูกไหม เรามีภาพแบบนั้นในหัวถูกไหม เรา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 ปลูกฝังภาพนั้นในหัว ว่าแบบเราอยากเห็นภาพตัวของเราเอง วิ่งอยู่ในสนาม ในนามทีมชาติกำลังใส่เสื้อทีมชาติไทย เห็นทีมชาติไทยไปบอลโลก หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมเก่งๆดังๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนเชียร์นู่นนี่นั่น ถูกไหมล่ะ เราขับเคลื่อนด้วยภาพในหัวของเรา ดังนั้นสร้างภาพดีๆขึ้นมานะครับ นี่คือง่ายสุด แล้วผมแนะนำให้ทุกคนทำทันที สิบห้า นาที หลังจากจบคลิปนี้ ระหว่างทำมันก็จะมีภาพที่เรายิงไม่เข้าแทรกอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เรานึกถึงภาพดีๆนะครับ ก็ปล่อยภาพที่มันไม่ดีออกไป มันมาวนซ้ำอยู่แล้ว แต่เราจะให้มันมาแทนที่ด้วยภาพดีๆ มากขึ้น เหมือนเราทำอะไรบ่อยๆอ่ะ เราทำอะไรบ่อยๆอ่ะ เราก็จะถนัดสิ่งนั้นโดยอัตโนมัติน่ะแบบ ไม่ว่าจะจบอะไรมาหรือไม่จบหรือว่าเรียนจากใครหรือไม่ได้เรียนสุดท้ายถ้าเราทำสิ่งนั้นบ่อยๆมันก็จะเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ หลายคนก็เรียกว่าสัญชาตญาณอะไรอย่างเงี้ย ทางบอลประมาณนั้นน่ะ ดังนั้นนึกถึงภาพดีๆบ่อยๆอ่า ข้อที่สองนะ ฝึก ไม่ใช่ฝึก เลี้ยงบอลธรรมดาแล้วก็ยิงตั้งยิงเฉยๆให้เข้าอย่างเดียวนะครับ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมันไม่พอเชื่อผม เวลาเอาไปใช้ผมบอกตลอดนะครับว่า ทุกครั้งที่ฝึกต้องเอาไปใช้จริง ต้องเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงในสนามจริงได้ คือแบบ ฝึกแบบไหนมาต้องเอามาใช้ในสนามจริงอะซึ่งในตอนอดีตที่ทุกคนกำลังแบบยิงเข้าประตูหรือว่าแบบ top form อย่างเงี้ย ทุกคนได้เอาไปใช้และมันได้ผล เพราะว่า เราเคยฝึกแค่แบบ เลี้ยงหลบคนเดียวแล้วยิงประตู หรือว่าเอาบอลมาตั้งแล้วยิงให้เข้าประตู แบบง่ายๆผู้รักษาผู้รักษาประตูไม่เหนียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีกองหลังมาวิ่งเร็วๆกดดันเรา เพื่อนที่อยู่ รอบข้างเราก็แบบ ช้าๆนะ เล่นไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำได้ง่ายถูกไหมแต่เหตุการณ์จริงอ่ะพอไปเล่นจริงแล้วอ่ะ ปัจจัยที่เราต้องเจอแน่ๆเชื่อผมและทุกคนก็ เจอมาแล้วอ่ะ คือคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าพอๆกันอะไรอย่างเงี้ย เร็วกว่า ทักษะดีกว่า ผู้รักษาประตูที่เหนียว แล้วก็แบบไม่ว่าเราจะเลี้ยงไปไหนเขายังตามไล่อยู่ไม่เปิดช่อง ไล่กดดันเราลุมหน้าลุมหลัง ยืนอยู่ตรงหน้าสามสี่คน ไม่ให้เรายิงง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้เป็นไงครับเราไม่ได้ฝึกสำหรับเหตุการณ์นั้นมา ได้ฝึกไหมล่ะ ที่แบบคู่ต่อสู้ยืนสี่คนมีผู้รักษาประตู แล้วก็ คู่ต่อสู้ไล่วิ่งกดดันหน้าหลังนู่นนี่นั่น แล้วต้องแล้วแบบ วิ่งอย่างรวดเร็วด้วยนะ พร้อมเบียดเราปะทะเราอย่างเงี้ย เราไม่ได้ฝึกกับเหตุการณ์เหล่านั้นมา เชื่อผมไหมว่าแบบ มันจะมีคนบอกว่าเออเล่นบ่อยๆประสบการณ์ใช่ ประสบการณ์มันมาแน่นะครับ แต่มันมีทางลัดทางลัดก็คือการฝึก ให้ สมจริงกับสถานการณ์ที่เราจะเจอในสนาม โอเคไหมแล้วก็ที่ผมบอก เอากลวยมาตั้งสี่อันน่ะ ตรงไหนก็ได้ เอาหน้ากรอบเขตโทษอะ บริเวณนั้นนะครับ อย่าอย่าตั้งเรียงนะ เอาแบบตั้งมั่วๆยังไงก็ได้นะครับให้มันห่างๆหน่อย แล้วก็เลี้ยงหลบกลวยอันไหนก่อนก็ได้ เลี้ยงทีละอันหลบทีละอันฟุบฟับฟุบฟับไปมาอ่ะ แล้วก็ยิงประตูให้เข้าแบบแรงและแม่นยำไอตอนเลี้ยงอะไม่ต้องรีบนะครับเอาแค่หลบได้เอาแค่แบบความเร็วที่เราควบคุมได้ แต่ตอนยิงอะต้องแม่นต้องเข้า ในจุดที่เราอยากให้มันเข้า โอเคนะ พอเก่งขึ้นพอชำนาญขึ้นอ่ะคราวนี้เลี้ยงหลบให้ไวขึ้น เลี้ยงหลบให้ไวขึ้นพร้อมกับยิงให้เข้าและแรงและแม่นด้วย พอทำได้เสร็จแล้วไงต่อนะครับ ทำซ้ำวนไป ผมแนะนำทำร้อยรอบตอนแรกมันจะแบบ มันจะงงๆนะครับแต่เชื่อผม พอทำหลังจากร้อยครั้งไปแล้วอ่ะเราจะชำนาญมากขึ้นเราจะแบบ คล่องขึ้นโดยอัตโนมัติ เอาง่ายนะเอาง่าย วันเนี้ย วันเนี้ยว่างๆวันไหนก็ได้วันหนึ่งอ่ะ เราไปทำเราไปฝึกแบบเนี้ย ร้อยรอบ เออฝึกแบบเนี้ยแล้ว เอาไปใช้จริงเลย พอครบร้อยรอบปุ๊บเอาไปใช้จริงเลย ไปลองเลี้ยงหลบไปลองแบบยิงประตู จริงๆเลย แบบแข่งจริงอ่ะ มันจะดีขึ้น เราจะรู้สึกได้เลย เรารู้สึกว่าเออมันง่ายจริงๆเลยนะอะไรเงี้ย มาสิมาดิเข้าเข้ามา ฉันจะเลี้ยงหลบให้หมดเลยอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเพราะเราฝึกมาเลี้ยงหลบมาแล้วตั้งสี่คนเนี่ย ก็คือกลวยสี่อันที่เราเลี้ยงหลบโอเคไหม แล้วเราก็ไม่กลัวด้วยพอเลี้ยงหลบแล้วจะยิงไม่เข้าเราฝึกมาแล้วเนี่ย เลี้ยงหลบ แล้วยิงให้แรงและเข้า เราไม่ต้องกลัวว่าโอ้พี่ผมยิงไม่แรงยิงไม่แม่นไม่มั่นใจเวลายิง มั่นใจแน่นอนนะครับ พอเราฝึกมาแบบนั้นถูกไหม เราฝึกว่าเลี้ยงหลบเสร็จแล้ว ต้องยิงด้วยความแรงและแม่นยำ สมมุติแบบมันไม่เป็นใจมันแบบโหฝึกแล้วมันไม่ได้สักทีอะพี่อย่างเงี้ย ผมทำไงดีทำอะไรครับเราก็เป็นไงครับ แล้วก็ยิงประตูใหม่ ได้บอลปุ๊บก็มาเลี้ยงหลบแล้วยิงประตูใหม่โอเคไหม อย่างน้อยเราก็เก่งกว่าตัวเอง เมื่อวานน่ะ เก่งกว่าตัวเองในเมื่อวานเก่งกว่าตัวเองเมื่อตอนฟอร์มไม่ดีก็อยู่ที่ว่าใครจะทำมากแค่ไหนหรือตั้งใจทำแค่ไหนนะครับถ้าอยากแก้ได้นี่คือแนวทาง กี่ครั้งแล้วที่เราแบบพยายามหา คำตอบแต่มันไม่เจออะแล้วก็เราก็เจอเหตุการณ์ภาพหลอน ที่เราไม่มั่นใจ พอได้ยิงก็ยิงไม่ไม่กล้ายิงเพราะกลัวจะยิงไม่เข้าอยู่อย่างเงี้ย กี่ครั้งแล้วกี่เดือนล่ะ ที่เราต้องเจอเหตุการณ์นี้ซ้ำๆแล้วมันแก้ไม่ได้ ถ้าเราทำตามที่ผมแนะนำ ผมรับประกันว่าอย่างน้อยเราต้องรู้สึก กล้ายิงมากขึ้น รู้สึกมั่นใจในการยิงมากขึ้น เหตุผลเพราะอะไร เพราะผมให้ทุกคนนึกถึงเหตุการณ์ดีๆที่เราจะยิงเข้าประตู เราเคยยิงเข้าประตูได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นแล้วจะบอกว่าเรายิงไม่เข้าไม่ได้ มันเคยเกิดขึ้นในอดีตแล้วเพราะฉะนั้นเราทำได้ เพียงแต่ปัจจัยไม่เหมาะสม ปัจจัยไม่เหมาะสมแก้ยังไงผมก็บอกวิธีแก้ให้ไปฝึกแบบฝึกในสถานการณ์นี้มา ที่คู่ต่อสู้มันเยอะๆแล้วต้องยิงประตูอ่ะต้องหลบแล้วยิงประตูให้แม่นอ่ะ ผมเอาหมดเลยนะครับก็คือต้องยิงแรงและแม่นด้วย และและและสิ่งที่เกิดที่ที่มันน่าจะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม คือตอนที่เราฝึกอ่ะ พอหลบได้แล้วนะ เราก็ได้ยิงเข้าแบบไม่แม่นหรือไม่แรงอ่ะนี่คือขนาดแบบ ไม่ไม่มีคู่ต่อสู้จริงๆหรือไม่มีผู้รักษาประตูนะครับ เรา เรายังมีข้อผิดพลาดขนาดนี้ แล้วถ้ามีล่ะ ก็แบบที่เราเคยเจอไง มันก็เลยเป็นแบบนั้นโอเคไหมดังนั้นพอทำตรงนี้คล่องแบบโหเชี่ยวชาญมากแบบ พี่ผมทำให้ดูเลยผมจะเลี้ยงหลบสี่กลวยกลวยสี่อันแบบแบบเร็วที่สุดแล้วก็ยิงประตูเข้ามุมแบบแรงๆแม่นๆเลย ผมทำได้ ทุกครั้งหรือว่าแบบเกือบทุกครั้งแบบมั่นใจด้วย ผมต้องการตรงนี้ครับ เมื่อทุกคนสามารถตอบผมแบบนี้ได้ ผมก็ไม่มีอะไรต้องห่วงที่จะต้องส่งพวกเราทุกคนลงสนาม และมั่นใจว่าทุกคนจะทำประตูได้อย่างมั่นใจ อย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าลูกบอลที่ออกจากเท้าของทุกคน จะต้องเสียบเสียบมุม เสียบสามเหลี่ยม ได้อย่างรุนแรงและแม่นยำ และทุกคนจะไม่เสียใจนะครับที่ได้ตวัดยิงลูกบอลออกจากเท้า พุ่งไปเข้าประตูนั้น ต่อให้มันไม่เข้าก็ตาม สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีคำแนะนำ ใครรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับผมว่าสิ่งที่ผมแนะนำจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ